ได้นะเขาให้สักเจ็ดแสนมาขายสิดอก บ่เฮ็ดได้นะเด้อ ที่ได้อยู่บ่ เออได้อยู่เพิ่นว่า ข้อสามข้อที่สาม มีเฮาคบคนจรนอนมิ่นสูบฝิ่นกินกันซ่าดินเวแทงปู คือบ่ให้คบคนจรนอนมินบ่คือคนบ่มีหัวนอนปลายตีนบ่ให้คบ กินเหล้าบ้ายาเมาเว้าความแข็งแท่งความมันบ่แม่นบ่เฮ็ด เออ นะ ข้อที่สี่ บ่ให้ตัวลุงตัวตากินเหล้าบ้ายาเมา เว้าความแข็งแท่งความมันบ่แม่น บ่ให้คมน้องหน้ากะผ้าน้องเมียเพิ่นว่า โซ่เซ่ใส่แม่เฒ่าแม่ยายก็บ่เฮ็ดเด้ เออ จะได้ว่าเห็นนั่นน้องเมียงามหันใส่น้องเมียตามใส่แม่เฒ่าอีกบ่ได้เฮ็ดฮับได้อยู่บ่เจ้าว่า เออเอาฮับได้ก็ฮับเอาเด้อ ข้อที่ห้าบ่ให้คมหัวตรงขนมหัวหก เด็กทอก้อยน้อยทอทู่ ลูกลุงหลานตานี่ บ่ให้เว้ามึงกูหนูกวงเด้ไอ้ห้องว่าเจ้าว่าข่อยเพิ่นว่า ฮับได้อยู่หรอว่าบ่ เออลูกตาว่าเขานี่ก็ ให้นับถือเพิ่นว่า ข้อที่หกสามมือให้เบิ่งเฮือนหน้าห้ามือให้เบิ่งเฮือนหลังเพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนตะกี้เนาะ สมัยตะกี้เนี่ยมุ่งเงินแฟะยุ่งมุ่งยาเนาะยาเนาะเออเพิ่นว่าสามมือเบิ่งหน้าห้ามือเบิ่งเฮือนหลังเพิ่นว่า คือยาห้าเทือนหกผู้มือนี่ใช้บีเคมุ่งแล้วแล้วแล้ว <laughs> แม่นบ่ครับเออใช้บีเคมุ่งโจจะหัวจักเส้นจักซาดเด้อมันสิขาดนะ สามมือเบิ่งหน้าห้ามือเบิ่งเฮือนหลังยาห้าเทือนโหสางหายควายยาไม้กระซะน้ำสดเพิ่นว่าเวียกการสันทำมียากให้ซอย ฮับได้อยู่ เออ ข้อที่เจ็ด ขึ้นเฮือนลุงเฮือนตาเพิ่นว่าเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ให้แตะเตียวร้อยไส้เข้าใจบ่แตะเตียวร้อยไส้ คือถอดเสื้อแล้วใส่ผ้าขาวม้าใส่กางเกงในย่างจำลำจำลำนี่นะ บ้าบ่ว่าขึ้นกูย่างผ่านหน้าผ่านตาจกโลกจกโลกนี่บ่ให้เฮ็ดเด้อ เว้าเสียงกล้าว่าเสียงแข็งเพิ่นว่าคือขะตารางเปิ้งป้างเด้อเงิน ด่าเย็ดพ่อเย็ดแม่มึงก็บ่เฮ็ดแหละ เออให้นับถือลูกตาว่าเขาให้เข้ามากให้ยกมือไหวเพิ่นอะอย่างเพิ่นเข้ามาทีเดียว ข้อที่แปดเพิ่นว่า ลงน้ำมาเฮ็ดก้นฟูจกหูไว้แขนสั่นเฮ็ดเป็นบ่ เออแขนสั่นเฮาไว้ต่อสุดพ่อไม่ตามเพิ่นว่า ตึกแหแซมองคล้องสร้างใส่เฮือน ได้ปลาให้กินแต่ใสเพิ่นว่า แห้งคักเนาะปลาคอใหญ่กินแต่ใสแห้งคักเนาะเพิ่นว่า <laughs> ไอ้ปลากินแต่ใส่ได้ไก่กินแต่ตีนเพิ่นว่า กินซีนไว้รับข้ากินปลามารับแกงคือว่า บ่ให้เสื่องกินน่ะนะ เออ แต่ว่าปลาคอตัวใหญ่มาก็เสื่องซะดอก เออบ่ให้พ่อให้แม่กินบ่ได้ ซื้อซีนนั่นฟ้านซีนเยื่องมาก่อนปะ เอาไว้ซะดอกกินเองซะดอกบ่แบ่งให้พ่อให้แม่บ่บ่เฒ่าไม่เฒ่าบ่ให้เฮ็ดได้ เออ ให้ปันเพิ่นว่าปันหาเฮือนใหญ่มาเฮือนน้อย บ่แบ่งแบ่งเฮือนน้อยหาเฮือนใหญ่บ่ถูกเลยให้แบ่งเฮือนพ่อเฮือนแม่ซะก่อน จะฮอดเฮือนลูกเฮือนหลาน